สวัสดีครับผมคุณจ้าจาก JaeSecondhand ครับผม วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็น iPhone XR นะครับ สินค้ามือสองนะครับ สภาพ ก็สภาพดีครับผมมีรอยลอกบ้างนะครับ จากการใส่เคสนะครับนี่ครับ ตรงบริเวณลำโพงแล้วก็ไมค์นะครับผมนี่ครับ body นะครับ มีรอยบ้างนะครับผม นี่นะฮะตัวนี้นะครับหน้าจออยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผม จอเป็น Retina นะครับ แล้วก็ทนน้ำและฝุ่นนะครับ ระดับ ไอ พี หกเจ็ด นะครับผม กล้องมีความละเอียดอยู่ที่อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับผม แล้วก็กล้องหน้านี้อยู่ที่ เจ็ด ล้านนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ชิป เอ สิบสอง Bionic นะครับผม อ่า มี Face ไอ ดี นะครับผม สแกนหน้านะครับ เป็นสินค้ามือสองครับผม ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ นี่ ความจุ นี่ฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับผม สินค้ามือสองนะครับ ลูกค้านำมา turn iPhone สิบสอง Pro Max ที่ร้าน แบตอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุขภาพแบตก็ยังถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ นี่ครับ มีเครื่องแล้วก็กล่องนะครับผม เพื่อนๆสนใจ iPhone XR นะครับ สามารถเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับ ร้าน JaeSecondhand นะครับผม วันนี้นะครับ มีสินค้าเข้ามานะครับ นี่ดูกล้องครับ กล้อง iPhone XR ก็จัดว่าสวยนะครับ เห็นไหมครับ สวยนะครับ การใช้งานสมบูรณ์นะครับ สแกนหน้าอะไรได้ปกตินะฮะ นี่ครับ เข้าเว็บดู Google อะไรได้หมดนะฮะ เล่นเกมก็ยังพอได้อยู่นะครับ อันนี้
ชาอูหลงทีพลัสสองความสดชื่น ขวดทองไม่หวาน ขวดดำหวานน้อยลองเลย
ลำโพงก็ดังพอได้นะครับนะฮะ เพื่อนๆสนใจก็เข้ามาดูที่ร้านได้นะครับ ร้าน JaeSecondhand ครับ พิมพ์ Google Map มาตาม Map ได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ